นี่เลยว่ะอย่างนั้นอะ
เหมือนในหนังเลยปะ
ไม่ใช่เหมือนในไอ
เฮ้ยมีคนลง
อีกอย่างหนึ่งที่กูเล่นอะ
มีคนลง
เจ็บเจ็บเจ็บ โอ้เดี๋ยว ว่าไงเอิญ
หมดไหม หมดละตัวเดียวเหรอ
หมดแล้วเขาลงมาคนเดียว
หมดแล้ว เฮ้ยเราปาตุ๊กตาหิมะได้ด้วยเหรอ บึ้ม เอาไว้หลบ หนาวเลยว่ะ
Oh yeah.
พรุ่งนี้แข่งสู้สู้นะน้อนเป็นกำลัง
เออไปไหนวะไปขึ้นฝั่งเหรอ
ฟัง
ให้ครับ
มันมีที่ไหนนะเครื่องบินนะ ไปแล้ว เหมือนไอ้นี่เลยปะเหมือน Call of Duty อะที่มันขึ้นเครื่องบินมาไปส่ง
ไม่ใน เมโทรมันมีอะเครื่องบินอะ
ใช่เหรอ
เออเมโทรมันมีเครื่องบินมารับเลย
ไม่เคยขึ้นเครื่องบินไปโทรเลยขอบคุณครับขอบคุณ คุณสาวสิงหาขอบคุณดาว50ดวงด้วยค่ะ
Marked a location. Marked a location.
เพื่อนมาร์กอะไรอ่ะ แต่แมปมันดูมืดๆพอพี่ พอมีคน เฮ้ย มีคนดักอยู่ริมฝั่ง
Enemies ahead!
บ้านหน้าเบียร์ตัว
Enemies ahead!
รออยู่ รออยู่
กูอยู่ไกล
ตามอยู่ตามอยู่
ที่อยากได้ AK พี่วะก็ สวย
ไม่ใช่ไหน
AK หิมะไงโคตรสวยเออ
ไม่ใช่น้ำแข็งอะนะ
ป้าปิดบ้านมาแล้ว
ชอบแต่ไม่มีตังค์ซื้อ
ไปดิไปดิ
ปาผิดบ้าน ไม่ได้ช่วยเหี้ยเลย
บ้านขวามาบ้านขวามา
ด้านขวา ล็อกล็อก
มีคนยิง flare อยู่แถวอันนี้นะไอ้
อ๋อขวามีคนยิง flare
power
ด้านหน้ามีแล้วเว้ย
บ้านมีบ้านมี
บ้านใกล้พี่โก้บ้านใกล้ เบียร์ตาม
มึงเออเห็น
อยู่
เฮ้ยมีบ้าน
ละเห็น
เอิญล็อกตัว
ใกล้แล้วก็บ้าน
ละเอ้ยมาโดด
ไกลได้ปะ
ไกลด้วย
มาโดดมา
กูโดดตามพี่โก้อยู่
โดดโดดโดดมาโดดมา
เดินเดินกับพี่โก้เลยกูดูบ้านไกลให้อยู่
ซ้ายพี่โก้ มันยิง เอิญอย่าเข้ามานะเว้ยปาระเบิดมาเอิญ
ระวังเน็ตระวังเน็ต
กูไม่ได้เข้ากูล็อกบ้านไกลให้อยู่
ไปพี่โก้
พร้อมเดินบ้านไกลยังกูจะได้วิ่งลงตาม
แป๊บนึงกูเก็บปืนก่อน
พร้อมพร้อมพร้อม
เดินเลยผมโดดออกมา
ไป
เฮ้ยเน็ตมาเปล่าวะ
แล้วผมโดดล่อเป้าแล้ว
มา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 กูแทงให้กูแทงให้
เดี๋ยวน้องพี่โก้สวย
ตาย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 
สวย
ขวา ไกลมันมีคนยิงอยู่ กูอยากได้ปืนจานว่ะเอิญ กูไม่ได้เติม
จ้ะ
ปืนจานกูก็มีแค่ไอ้นี่นะ แค่อันที่มันให้อัพแหละ
เออ
เหลือก็ไม่มีแล้วแต่มันลายไม่ค่อยสวยเท่าไหร่
ไม่อยากได้ปืน
น่าจะมีลายหิมะ
อยากได้แค่ปืนจานอัปเกรดไง
รอไอ้มินิอ่ะ ใครเห็นเคยมี
มินิหิมะนะ
กูไม่น่าจะได้เติมแล้ววะ
เออโคตรเท่
มินิ
ที่เป็นลายที่มีปลาอยู่บนปืน
ก็มา
พักเติม
ไม่มึงก็เติมแค่ มึงเติมนิดหน่อยก็ได้เว้ยแล้วเอาเก็บไว้เผื่อวันหลัง
เฮ้ยบ้านนี้มีคนเหรอ
Watch out!
ค่อยอัพ
นี่คน
เออมันยิงกูอยู่มันยิงกูอยู่เอารถออกมาดิ
ผมมีไอ้นี่อยู่พี่โก้ผมมีอุปกรณ์อัปเกรดอยู่เหลือ 4-5 อันนู่นเอิญลงมาดิเอิญ แต่เสียดายปืนจานไม่ได้เติมไว้กะว่าไม่ได้เล่นไง
ช่วงนั้นไม่มีใครเล่นเลยมีเออน่ะเล่น
ไม่มันก็เล่นอยู่เนี่ยผมคิดว่ามันไม่จำเป็นไง
อยู่บ้านนี้ขึ้นมา
ข้างไม่ข้างรั้วนี่
ไม่อยู่ไหนวะ
Enemies ahead!
ข้างกำแพงเราเนี่ย
ตายแล้ว
เฮ้ยมีคนยิง flare กันด้านหลังวะ
Watch out!
ใช่ เฮ้ยมันมีรถสี่ด้วยวะผมไปเอารถให้
ไปดิ
ผมไม่คิดว่ามันแบบ มันสวยมากไงพอยิงขึ้นมาแม่งมีแบบสีชมพูผสมม่วง ก็เลยเอาก็เอาวะ พอจะเติมไม่ทันแล้ว แล้วหลังจากนี้ก็ไม่น่าจะเติมแล้วนะ หมด
เฮ้ยอะไรวะ เนี่ยมีแสงอะไรอย่างนี้ด้วยวะ
Watch out!
เฮ้ยระวังเดี๋ยวเค
บักกี้พี่โก้คนเอา ดิ
Watch out!
ล็อกล็อก หมดหมดหมด
อุ้ยอันนี้
ล่อซื้อ
กอซ่า
ล่อซื้อกูบ่อยจัดแต่ชี้ชายกูบอก
เอ้าก็กูเห็นว่ามันควันขึ้นแล้วไงกูก็เลยคิดว่ามันหมด
ฮัลโหลครับเบอร์สาม เบอร์สามครับ เฮ้ยมีคนยิง flare ด้านหน้าเราอีกแล้วโอ้โห นูโวเลยว่ะ
คลิปนะ ไม่มี MK นะเว้ยใครเล่นเปล่า
เล่นก่อสร้างเฮ้ยสองลูกเดียวต้องไปแล้ว
เฮ้ย flare สองลูกเลย
เอิญมาเอิญ พี่เบียร์เปิดช่วยเล็งไหมเปิดครับ
เรื่อง flare จังวะ
มีคนดักปะ
ไม่เห็นนะ รถ flare กำลังลงสองลูก ถึงพื้นละลูกหนึ่ง
มาแล้วจ้า ทิ่มเลยนะ แต่มันอยู่ข้างรั้ว
เออทิ่มเลยเอ้ยไม่มีอยู่ข้างรั้ว ออกมาสองออกมาสอง
ซ้ายมาพี่โก้ริมรั้ว ริมรั้วกรอบนอก
Enemies ahead!
หมด
ก่อสร้างอีกเหรอ
ใครเจอ DP ส่งมอบมันมา แล้วทีมเราจะเป็นแชมป์
เหรอวะ
ก็มี AW เล่นปะ AW AW
สาม มี DP เปล่าครับ
Watch out!
อย่าให้รู้นะว่าอุบอิบ
ไม่มีไม่มีกูถือ M16 อยู่
ให้กินแม็กดำแป๊บ ไอ MK หน่อยพี่เบียร์ไม่น่าได้เล่นนะครับอยากเล่นกอซ่ามากกว่า กอซ่าแม่งรวย ไม่รู้ครับเบอร์สามเขาไม่คุยด้วย ไม่มีคน
เฮ้ยมีคนมีคน
ขึ้นนะ
เบียงระเบียง
ขึ้นนะ
เออขึ้นขึ้นขึ้นเดี๋ยวซับเดี๋ยวซับ
ขึ้นขึ้นขึ้นกูตามอยู่แทงเลยนะมาทู กูหันจนกูจะอ้วกแล้วไม่ได้ยิงใครสักคน
ตายหมดละ มีแค่สองคนนี้
ปุ่ง เหมือนรถเราน้ำมันจะไม่พอว่ะ
ไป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 
เอาบัก
ใช่เหรอ
เอามอไซค์ไป buggy ไหม
เออไม่พอเอ้ยแต่ขับไปได้อยู่ขับเข้ากลางวงได้อยู่ มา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  แต่ต้องขับแบบไม่เร่ง
ดาเซียพี่
อืม
ไม่ดู
เห็นคนมาวะ
ไม่เห็นเลยบ้านซ้ายโล่งพี่ว่า
เดี๋ยวเข้าโพลแล้ว
พี่ขับปากโพเลยมองข้าม
เอ๊ะเสียงอะไรวะ ที่เสียงอะไรวะ
ระฆัง
แซนต้าบอกเอาอะไรบ้างไม่แซนต้าให้ไป4,000
กระดิ่งกระดิ่งเฮ้ยมีคนยิง
Enemies ahead!
ซาต้าให้ไป4,000เอ้ยมันไม่จบกับ4,000อีกแล้ววะ
<laughs>
เพิ่งมาจากตรงนู้นแม่งวงเด้งกลับเลยนะ ไม่แฟร์ไปทางนู้น
เฮ้ยเหี้ยเหมือนมีเสียงคน
ตรงไหนวะพี่
เหี้ยกูได้ยินเสียงคน
แต่บ้านขวามีกล่องศพอยู่ เต็มเลย
กูได้ยินนะว่าเสียงคนเดินเลยอะ มันอาจจะนิ่งก็ได้
เอิญมึงลองกดใช้สเก็ตบอร์ดบนรถดิเอิญด้านหน้าพี่โก้ตรง
แฟร์อยู่ไหนวะ
ไปเลย
Enemies ahead!
ไม่ต้องมาล่อซื้อกูไอเวน
ทำไมวะ มันใช้ได้โคตรเท่เลย
ไหนวะ
ตรงไปยาวๆเลยพี่ ง่ายอยู่บ้านมักส้มอ่ะ
เฮ้ย เฮ้ย เอาเห็นละ ไอ้เหี้ยแบตจะหมดแล้วนี่วะ เฮ้ย เอ้าไปไหนแล้ววะ
อะไรเนี่ย บ้านล้าง
คนเออ เอา น็อกน็อกน็อก
โคตรเนียน
ยังเหลืออีกตัวหนึ่งยังเหลืออีกตัวหนึ่ง ไม่ใช่มันเนียนนิ่งจัดอะ
ยิงอะไรวะ
เปล่ากูยิงเล่น
ยิง ยิงสุ่มยิงสุ่ม ครับแบตก่อน โคตรเนียน แล้วคนเหลือเยอะนะตอนเนี้ย สังเกตดิ
อืม
ไป เฮ้ยรถ
ไม่รถมันจอดคู่กันมา เฮ้ยโดนเลสโซน
อันนี้
มาแล้ว
มันโดนเลสโซนแต่ยังไม่ตายนะแล้วก็มีตี้หนึ่งบวกกันอยู่ น่าจะหมดละเออหมดละ
ซ้ายป่ะวะพี่ซ้ายป่ะพี่โก้ มีรถระเบิดอยู่
อืม ไม่ไอ้บ้านที่กูบอกอ่ะกูตอนนั้นกูได้ยินเสียงคนยิงเดิน
เอ้า
เอาเหี้ยเรียบร้อย
อะไรกันนี่
โอ้ย
มันอยู่เขตไหนวะเนี่ย เอามาได้เหรอ
มีรถใหม่
บ้านมีคนพี่โก้โอ้ส วย
Enemies ahead!
บ้านในบ้านมีคน ชั้นสอง
เออมันน่าจะนิ่งอยู่
เอาดิเดินเลย เช็ควะเดินผมเดินเช็คนะผมเดินเช็คนะ
แต่มันนิ่งเว้ยตอนกูขับมาอ่ะเดินเดินเลยเดินเลย
โดดเดิน ขึ้นนะ มีคน
เฮ้ยบนบ้านฝั่งนู้นฝั่ง
บ้านข้ามบ้านตรงข้าม
Marked a location.
นู้น
เนดักเอิญระวัง ไปขึ้น
เฮ้ยรอก่อนมาขึ้นเลยขึ้นเลย
ไม่ทันแล้วพี่ขึ้น เข้าหัวรถเข้าหัวรถ
บนเขาบนเขา เดี๋ยวกูไปเก็บรถก่อน
เออมันมีดีพีด้วยว่ะ มีดีพี
มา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 
จะน็อกตัวหนึ่งไหม ไอเอิญเจ็บพี่โก้
เติมยาแล้ว
แย่ แบบนี้ โก้ต้องขวาวะพี่
เออเออเออ
ไปซ้าย น็อกหนึ่ง
ไม่มีแล้วพี่
ไม่มีเนาะ
เฮ้ยเฮียกูล็อก
หลังต้นไม้สองตัวโอ้โหกูโดนระเบิด
ขวา
หลังต้นไม้สองตัว ต้นไม้นี้
ไหนว่าไม้ไหนเบียร์
ต้นไม้ นี้สองตัว
Enemies ahead!
ไม่รู้เพื่อนยิงไปยังนะ
มันกำเนิดว่ะเบียร์ถอยมาเบียร์ถอยมามันกำเนิด
คานอยู่คานอยู่
สวย
ถ้าพี่กู้โดนไหนวะ
หมดหมดหมด
เยจีนาย
กูโดนเนตตาย
ตัว
สวยเอ้ยคนยังเหลือเยอะอยู่นะเว้ย เอ้ยยังไม่หมดนะไอเบียร์มันซ้ำไอเบียร์มันซ้ำศพนะ
อืม คุณภาพนะเว้ย กูงง
ทำไมมันกระจายกันเยอะจังวะ
สไตล์ไง ไอดอลจีนายไงไอเนี้ย
ชอบเล่นแบบกูไง
ไอดอลจีนาย ไอดอลจีนาย
ชอบเล่นแบบกูอะภาพก็เป็นอย่างนี้แหละ
แล้วมันมีแฟนกันด้วยว่า บ้านไม่มีคนหรอวะ มันอยู่ล่างบ้านกันมาเลย
เหลืออยู่8 คนนะ
อยู่ในบ้าน
Enemies ahead!
เห็นแล้วตัวนึง
เออ โอเค DP ของจริงว่ะ ชาร์จเลยชาร์จเลยเฮ้ยมันวิ่งไปบ้านซ้ายสองตัววิ่งบ้านซ้ายสองตัวอยู่หลังบ้าน
เออมึงยิงตรงไหนน็อกวะกูจอดเนินต่ำขวานะ
อยู่ซ้ายยิงซ้ายยิงซ้ายยิงซ้าย
กูจอดเนินต่ำขวาได้ไหม
มันยิงซ้ายน็อกมันยิงซ้ายน็อก ไม่มึงต้องชาร์จ
ช้าเลยเหรอ
เดินต่ำขวาไม่ได้มึงโดนมันกดหัว
มันกด
งั้นจอดนี้ก่อนแล้วกัน
มึงจะกดหัวมึงจอดแล้วเปิดน็อกอีกรอบหนึ่งก็ได้
งั้นมึง เปิดน็อกเปิดน็อกอีกรอบ
อีกทีนั้นมึงไปจอดแล้วมันเล่นบ้านมึงเฮ้ยน็อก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 บ้านขวาน็อก
ไปไปไปเออกูล็อกหน้าต่างให้กูล็อกหน้าต่างให้มึงขับไปเลย
เฮ้ย
เฮ้ยมันมีคน
มันมีคนอีกแกวะ
เออเนี่ย
ไปเลยไปเลยมันน็อกอยู่ไปได้ไปทันอยู่ แล้วก็ดูซ้ายไว้คนนึงอ่ะ
มึงโดนจีนายรอดตื้ออะไร
หน้าต่างมีหน้าต่าง
เบอร์สามเบอร์สามนายดูซ้ายไว้คนนึง
Enemies ahead!
น็อกน็อกน็อก ไปไปเข้าบ้านเข้าบ้าน
เฮ้ยนอกบ้านนอกบ้านตกรถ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 เออ
มันโดดลงมานะ
อีกตัว ตัวอยู่หลังบ้าน
ตัวเฮ้ย
Watch out!
โคบให้กูโคบ
ระวังระวังเหลือมึงคนเดียวแล้วเบียร์
จะผ่านละ
โคบให้ก็เหี้ยแล้วไอ้สัตว์เพื่อนน็อก
ไม่โผไม่ได้แล้วเหลือมึงคนเดียว
ถอยมาถอยมา
Marked a vehicle.
ใช่
ถอยมาถอยมา
ยิงตามแม่งไปก่อนดิมันแจ้งจุดให้เพื่อน
ไม่เป็นไรพี่ให้มันแจ้งไป
เออมึงต้องเข้าบ้านเอ้ามันตายมันตาย
เอ้ามันโดนใครยิงตายวะ
คนอื่นยิง
มันโดนคนอื่นโอ้ยยิง UMP ด้วย
ไม่รู้เนี่ย ไอ อูล่ายิง
ทางซ้ายยิงเว้ย
แล้วทำไมเราไม่ได้ยินเสียง UMP เลยวะ หรือ UMP แม่งกอดวะ
ได้ยินอยู่มันใส่เก็บเสียง
ยิงจากไกลๆเปล่า
อยู่ใกล้ๆเนี่ยทางซ้าย
เพราะ วงแชมป์เลยเฮีย
กูโดดล่อให้มันยิงจากทางเนี้ย ให้ใครขาน
เหลือ
เฮ้ยระวังระวังเออจากมุมนั้น
เบียร์ เบียร์
มองไม่เห็นเลยว่ะ
เฮ้ยระวังมันยิงทะลุต้นไม้ไอ้ยิงทะลุไอ้นี่มานะล้อมา
เนี่ยหลบแล้ว อยู่หลัง ต้นไม้
ขึ้น
Watch out!
อะเบียร์
บ้านสอง
ขึ้นบ้านแล้ว
เหลือสามคนนะเหลือสามคนไม่ก็อ้อมซ้ายไปก็ได้มึงขับรถออกอ้อมซ้ายไปบนเขาเห็นเลย ตายตาย
ออร่าเลย
I'm out. Need ammo.
เอาละจะเม็ด
อย่าให้บอยรับไป ให้เบียร์
เอิญเดินได้ป่ะเอิญป้อมเห็ด
ต้องเดินเหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียว
อยู่ตรงไหนอะ
ตรงไหน
หลังป้อมเห็ดหลังป้อมเห็ด
Enemies ahead!
อยู่ในป้อมเห็ด นอกป้อมเห็ดละ
รอก่อน
รออยู่ เหลือตัวหนึ่ง เจออะไร
ดีสตีมันนะ เด็กให้ บอกเลยก็ตัวแพ้
โอ้โหเหี้ย เชี่ย damage มึงน้อยกว่ากูอีกยิง9 ศพยังไงของมึง